Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a
ก็ในงบประมาณที่ไม่เกิน 20,000 นะครับ ก็ยังมีความตึงตังอยู่นะครับ รถไม่โค้งเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ เนี่ยมันรู้สึกเลยอะว่า ช่วงล่างด้านหลังดีกว่าแต่ก่อนนะครับ ดีกว่ารถเดิมๆนะ รถเดิมๆนี่ดีด
Time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah.
มาเดี๋ยววันนี้จะพาไปลองโช้ค Profender monotube 2.0 นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลอง feeling โช้คเดิมของ Revo gr ก่อน คือต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเป็น Revo gr ตัวสูงเนี่ย เขาจะได้โช้คเป็นระบบ monotube มาตั้งแต่โรงงานนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็น twin tube เหมือนโช้คกระบะทั่วไปนะครับ แต่ว่า ตัว gr เนี่ยจะเป็นโช้คที่ ปรับความสูงลดลงจากตัว Z Edition นะครับ แต่ว่า ระบบภายในเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้น การที่เป็นรถกระบะตั้งแต่ต้นกำเนิดเนี่ย จะไม่มีความนุ่มนวลออกมานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพื้นฐานรถกระบะจะเน้นไปทางบรรทุกนะครับ ก็สำหรับผมนี่คือช่วงล่างด้านหน้าน่ะ พอใช้ได้นะ แต่ด้านหลังเนี่ย ค่อนข้างแข็งกระด้างนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เราจะพาไปลองดูฟีลลิ่งนะครับ แต่ว่าคง ขับเร็วได้ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฝนตก แต่ถ้าใครที่ใช้รถกระบะอยู่ก็จะรู้นะครับว่า ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างเด้งนะครับ เวลาโดดคอสะพานหรือเจอหลุมอะไรเงี้ย แล้วยิ่งผม มาจากการขับรถเก๋งมาทั้งชีวิตเนี่ย พอมาขับรถกระบะเนี่ย ทำให้ค่อนข้างรับไม่ค่อยได้นะครับ กับช่วงล่างข้างหลังที่มันเด้งอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าเกิดคนเห็นในกล้องน่าจะรู้เพราะว่ากล้องไม่มีระบบกันสั่น เดี๋ยวเนี่ยจะเห็นได้เลย อันนี้ขับแค่70เอง แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงถ้าเกิดขับเร็วเร็วไปกว่านี้นะครับ ยิ่งเจอทางขรุขระเนี่ย ท้ายสะบัดเลย เพราะว่ามันแข็งเกินไปนะครับ โช้คช่วงล่างถ้ามันแข็งเกินก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ นิ่มไปก็ไม่ใช่ว่าจะดี เดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับ เสียดายที่ออกมาวันนี้ฝนตก แต่จริงๆไม่ต้องขับเร็วเนี่ยก็เห็นแล้วแหละ เดี๋ยวลองไปสะพานโน้นดูก็ได้ครับ เดี๋ยววนกลับมา ส่วนร้านที่เราจะไปติดตั้งนะครับ ก็อยู่สาย1นะครับจรัญ13 ชื่อร้านเจ็กซัสเพนชั่นนะครับ พอดีผม search หาโช้ค Profender ใน Facebook แล้วขึ้นร้านพี่เขาพอดีนะ แล้วก็มันอยู่ใกล้บ้านนะครับ ก็เลยตัดสินใจจะมา set up โช้คที่นี่นะครับ เนี่ยช่วงล่างหลังเนี่ยแข็งแข็งมากเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look.
ครับก็หลังจากที่เราได้เปลี่ยนโช้ค Profender Mono 2.0 แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ได้เอารถออกมาลองนะครับ ก็ถ้าถามในเรื่องของความรู้สึกก็ดีกว่าโช้คเดิมเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะข้างหลังจากที่โช้คเดิมนั้นมันเด้งไปมานะครับ เวลาเจอหลุมเจอคอสะพานมันจะเด้งมากๆเลยนะครับ ช่วงล่างข้างหลังนะครับ ก็ตอนนี้อาการนั้นก็หายไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีความกระด้างอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเล็กน้อยกว่า คือความกระด้างในที่นี้มันก็เป็นความกระด้างในแบบของโช้คซิ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้เด้งเหมือนโช้คเก่านะครับ ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดใครขับรถกระบะจะรู้นะครับว่าช่วงล่างด้านหลังนั้นจะเป็นยังไงนะครับ เพราะมันกระเด้งมันกระดอนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ใส่มาใหม่ ๆ ก็ยังมีความตึงตังอยู่นะครับ เนื่องจากว่ามันต้อง run-in ก่อนนะครับ อาจจะต้องใช้ไปสัก 1,000-2,000 โลนะครับ โช้คจะเข้าที่กว่านี้นะครับ ก็อาจจะได้ความนุ่มนวลมากกว่านี้นะครับ ก็ตัวที่ผมใส่นะครับเป็น Mono 2.0 นะครับ Profender นะครับ ก็ระบบโช้ค monotube เนี่ย ผมเชื่อว่าคนที่เล่นรถก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าระบบ monotube กับ twin tube แตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ไอตัว Profender monotube 2.0 เนี่ยมันมี sub tank อยู่ในตัวด้วยนะครับ แต่ไม่สามารถปรับระดับได้นะ คือเป็นค่ากลางที่โรงงานเขาเซตมาให้นะครับ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยคือ เวลาการเปลี่ยนเลนการโยกอะไรอย่างเงี้ย รถไม่โคลงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ถ้าเกิดเป็นโช้คเดิมๆเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ย รถมันจะโคลงนะครับ มันเลยยุบยวบยาบนะครับ แต่ตอนนี้ก็ <coughs> อาการดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ เหมือนรถคนละคันเลยนะครับ แต่พอในช่วงจัมป์คอสะพานเนี่ย มันก็ยังมีอาการตึงตังบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเป็นโช้คระบบ monotube คือจะให้อธิบายง่ายๆ ก็คือเป็นโช้คแบบสายซิ่งนิดนึงนะครับ ก็จะมีความตึงตังบ้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้ตึงตังจนน่าเกลียดนะครับ คือรับได้นะครับ แต่โดยรวมนะครับ ความรู้สึกที่ไปเปลี่ยนมาเนี่ย ดีมากนะครับ และยิ่งสำหรับสายซิ่งอย่างผมด้วย ผมคือต้องเข้าใจก่อนว่าผมเนี่ยมาจากรถเก๋งรถโหลดเตี้ยนะครับ โช้ค monotube เหมือนกันนะครับ คือเวลาขับเร็วๆ ชอบเปลี่ยนเลนเร็วๆ ติดเป็นนิสัยแล้วนะครับ หรือเวลาเข้าโค้งเนี่ยก็เข้าเร็วๆนะครับ มันติดเป็นนิสัยไปแล้ว จนพอมาได้ขับรถกระบะเนี่ย มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ ก็เลย จำเป็นต้องเปลี่ยนโช้คนะครับ ก็ในงบประมาณที่ไม่เกิน 20,000 นะครับ ราคาขนาดนี้คุณภาพแบบนี้นี่ผมว่าคุ้มนะ เนี่ยมันรู้สึกเลยอะว่า ช่วงล่างด้านหลังดีกว่าแต่ก่อนนะครับ ดีกว่ารถเดิมๆนะ รถเดิมๆนี่ดีดเด้ง นั่งไม่สบายเลยนะครับ คนนั่งข้างหลังเนี่ย ถ้าเกิดขับเร็วๆ หรือว่า มีหลุมหรือเจอคอสะพานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมั่นใจมากเลย เวลาขับเร็วๆนะครับ สุดยอด ดีมาก คือถ้าเป็นโช้คเดิมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ เสียวหลุดนะครับ เนี่ย มันก็มีอารมณ์ตึงตังตามภาษาของโช้ค monotube อะ ตามภาษาของโช้คซิ่งอะครับ โอเค เดี๋ยว จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะมีให้ดูเรื่อยๆนะ คันนี้ ผมแต่งเรื่อยๆนะครับ ของแต่งเยอะรถกระบะนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ ติดตามนะครับ
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind.